เวลาจะไปพูดพุทโธเลยให้คนที่หน้าเราคนที่นั่งฟังเราทุกคนมีสติปัญญาบารมีความสุข แล้วคอยพูด หรือแม้แต่ลูกหลานเราท่านไม่เชื่อท่านลูกหลานเราไม่ค่อยได้แรงใจเนี่ยท่านลองจำคาถานี้ไว้เลยเราเป็นชาวพุทธพุทโธให้ลูกหนูมีความสุขแล้วคอยพูด ไม่เชื่อถ้าท่านไปหาผู้ใหญ่ไม่ค่อยได้ ภาวนาแผ่เมตตาไปได้หมด นะใช้ได้หมดแล้วเคยคิดจะด่ามันเปลี่ยนหมดเลยนะ เพื่อจิตมีบุญ แต่เราต้องเป็นชาวพุทธอาชีพนะต้องทำเป็นอาชีพ นะ ทำไมคนอาตมาทำที่วัดเนี่ยจึงจึงคนมาปฏิบัติมากเพราะว่า มาแล้วเห็นอานิสงส์ บางทีอยู่ที่วัดเนี่ยมาสวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาเพื่อทำบุญภายใน พอบุญภายในได้มันจะไปได้ดีเองไม่ต้องไปกลัวบุญภายนอกพอมีบุญภายในส่วนใหญ่เราบุญภายในไม่ค่อยมีนี่คือการศึกษาธรรมะต้องทำบุญภายในให้ดูตัวเองแก้ไขที่ตัวเองพยายามจะดูภายนอกมาก นะ นะนั่นส่วนใหญ่เราเรียน เรียนหนังสือหลักสูตรส่วนใหญ่เราเรียน ภายนอกไม่ได้เรียนภายใน มีพุทธศาสนาจะเป็นการสอนเรื่อง แก้ไขที่ตัวเราทั้งหมดเพราะปัญหาทั้งหมดล้วนจะเกิดจากบุญกรรมของเราเอง พยายามแก้ที่ตัวเองมันจะหมดปัญหาเลย นั้นอยากให้ท่านจำแค่นี้พอ พยายามฝึกกันโดยเฉพาะในการแผ่เมตตาเนี่ย ให้ทำเป็นอาชีพของชาวพุทธนะ และยอมจะเห็นอานิสงส์เลยไม่ต้องเชื่อและประเมินผลได้นะ เวลาลูกหลานที่สอนไม่ค่อยฟังพุทโธให้ลูกมีความสุขแล้วค่อยพูดนะ อย่าเพิ่งพูด ท่านลองทำเป็นตำราไม่เชื่อลอง ลองทำเป็นตำราเวลาจะพูดกับสามีพุทโธให้สามีมีความสุขแล้วพูด แต่พอทำไปบุญมากคนทำไม่ได้หรอกท่าน ง่ายเดียวไม่ใช่ใครจะปฏิบัติได้นะเพราะว่าเป็นหลักการปฏิบัติคือให้ทำแล้วมันจะเกิดติดจิตแล้วมันจะเกิดปัญญา นั้นประการที่สองอยากได้บุญ อยากได้บุญก็คือความสามัคคีความสามัคคีความสามัคคีนี่เป็นบุญนะท่าน ความสามัคคี เป็นปึกแผ่นมีพี่มีน้องมีความสามัคคีร่วมเนี่ยบ้านเมืองเราเสียหายเพราะความแตกแยกสามัคคี ถามว่าการแตกแยกชุดนี้ กี่ปีจะเข้าใจกันได้ นานมากท่าน นะค่อนข้างลึกและก็ค่อนข้าง ทุกฝ่ายทั้งคณะสงฆ์เองก็แตกแยก เข้าทุกฝ่าย <laughs> มียกเว้นพระที่เข้าใจคำสอนพุทธเจ้าจะไม่เป็นอยู่ตรงกลาง นะ มีแต่แผ่เมตตาแต่นั่นความสามัคคีเป็นบุญ สอนปลูกฝังเลยความสามัคคีรักกลมกลืนกัน นะช่วยเหลือกันเป็นบุญ และก็ มีเอกภาพ มีเอกภาพคือต้อง ยิ่ง เรามุ่งมั่นว่าอยากจะให้บ้านเมืองเราเจริญยิ่งท่านทั้งหลายเรื่องธุรกิจการงานประสบความสำเร็จ พอคนที่ประสบความสำเร็จเราจะทำอะไรเพื่อประโยชน์กับบ้านเมืองเรา จะทำยังไงสละเวลา เนี่ยเมื่อวานจะมาไปสัมมนาแล้วก็ มีชาวพุทธส่วนหนึ่งไม่รู้ท่านอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยหรือเปล่า จะทำวนอุทยาน พุทธ ไปในประเทศไทยมีเนื้อที่อยู่เขาอิโต้เนี่ย หนึ่งหมื่นสองพันไร่ จะเชิญ ชาวพุทธ ที่อยู่ต่างประเทศเหมือนอยู่ญี่ปุ่นมาสร้างวัดด้วย เป็นราชการของชาวพุทธ มียอมคนหนึ่งเป็นนักธุรกิจ ที่ยอมจะบริจาคประมาณ เจ็ดพัน ล้าน เป็น เจ็ดพัน ล้านเพื่อ เพื่อให้รู้ว่าพุทธศาสนาที่ดีมาได้จากพุทธศาสนาทั้งหมด ทุกตัวเองประสบความสำเร็จมาได้จากพุทธศาสนา